สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม rok นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป แม่ทัพสายฟรีอยู่ในฝั่งของทหารราบอยู่นะครับ สีม่วงเลย ตอนนี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ สำหรับการเจาะลึกพรสวรรค์และชุดสวมใส่ แต่คลิปนี้อาจจะเป็นเจาะลึกพรสวรรค์อย่างเดียวนะ เพราะชุดสวมใส่จะไปอยู่ที่ เป็น อี พี อึนจิมุนดอกแล้วใน อี พี ที่สอง เพราะว่าอันนั้นก็สามารถใส่ชุดสวมใส่ให้เหมือนกันได้ทั้งหมดเลยทหารราบนะฮะแม่ทัพราบ ใช้แบบชุดเซตนั้นได้เลย ใช้กันยาวๆไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดู พรสวรรค์แรกนะฮะ อ่าซุนจื่อ เอาละครับหน้าตาพรสวรรค์ของซุนจื่อสายแรกคือสาย full skill เพราะแม่ทัพซุนจื่อจะมีจุดเด่นในเรื่องของ skill ไม่ว่าจะเป็น skill เพิ่มเติมที่สามารถเพิ่มความโกรธเกรดของการออก skill ให้กับเขาได้ โดยที่ คำนึงถึงเป้าหมายที่โดน skill นะครับ เพราะฉะนั้นพรสวรรค์สายสำคัญของซุนจื่ออีกสายหนึ่งคือสายทักษะสาย skill ครับสีฟ้าตรงนี้เราสามารถมาที่มือได้เลย ก็เริ่มจากตรงนี้ครับการโจมตีปกติจะเพิ่มความโกรธให้ เก้า หน่วยต่อครั้งในการโจมตีนะครับ และมาที่ตรงนี้ก็จะเป็นผู้บัญชาการหลักใช้ skill ไปผู้บัญชาการรองก็จะใช้ skill และเพิ่ม damage ของ skill ผู้จัดการเอ่อผู้บัญชาการรอง หกเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็มาที่ตรงนี้ก็จะคุ้นชินกันอยู่แล้ว คือเมื่อเราใช้ทักษะไปใช้ skill ไปจะเพิ่มความโกรธถึง หกสิบ หน่วยทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นยิ่งใช้ skill ก็ยิ่งออกบ่อยนะอ่าอันนี้ก็ผ่านมาแล้วก็ตรงที่หัวใจนี่คือพลังแฝง เพิ่มความ เสียหายของทักษะเพิ่มเติมก็เป็น damage เพิ่มเติมที่จะเป็น damage อ่ารองมาจาก damage skill แรกแล้วก็ skill เพิ่มเติมที่มันสาดไปอีกสี่ครั้งพุบๆๆอย่างนี้เนาะจะเป็น damage เพิ่มเติมเนี่ยจะเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ และอ่าช่วงต่อไปเราก็มา up ตรงนี้ได้ เพิ่มความเสียหายของ damage skill เนี่ยถึง สามเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วเราจะไปถึงตรงจุดนี้ลดความเสียหายของ damage skill เนี่ยได้ถึง หกเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะรับมานะครับ และมาจุดตรงนี้ก็หลังจากที่เราใช้ skill จะเพิ่ม damage skill ถึง หกเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หก วินาที หก วินาที หกเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะฮะ ก็ในช่วงต้นอย่างเงี้ยก็จะ up ประมาณนี้ก่อนแล้วมาที่ตรงจุดนี้มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราทำการโจมตีปกตินะครับเราจะเพิ่มความโกรธได้ถึง หนึ่งร้อย หน่วยเพิ่มเติมได้เลยนะฮะ สิบเปอร์เซ็นต์ นี้ก็ยิ่ง โจมตีเยอะๆแล้วก็มีโอกาสออกบ่อยนะฮะ ส่วนนี้ผมลงมาที่หนึ่งเพราะว่า แต้ม point มัน เอาไปวัดว่าผมจะเอาไปลงกับ ที่โจมตีฐานม้าเพิ่ม สามเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเอามาเป็น damage skill ดีกว่า เพราะฉะนั้นสาย skill ของซุนจื่อผมเลยเอามาลงเป็น damage skill แต่ก็ยัง เพิ่มความเสียหายก็ skill ได้ถึง สองเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ยังโดน skill แรงขึ้นเหมือนกัน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาที่ฝั่งทหารราบผมก็จะมาลงที่ตรงนี้เมื่อกองทัพเราเนี่ย มีต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มพลังป้องกันถึง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มความเสียหายในการโจมตีปกติได้ถึง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็จะเป็นเพิ่มพลังชีวิตนะครับ หน่วยทหารราบ หกเปอร์เซ็นต์ มาที่จุดนี้ก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ลดความเสียหายที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วินาที เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะไป เข้ากับ skill ของซุนจื่อที่ลด damage ลงด้วยเหมือนกันนะครับ จะทำให้หนาขึ้นมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วผมก็มาลงที่ตรงนี้โทสะที่ไม่สิ้นสุด การโจมตีปกติทำให้ได้รับความโกรธ เก้า หน่วยต่อครั้งก็เหมือนกับอ่า บัตรเอ่อ Burning Blood เลยเลือดร้อนระอุเลยนะครับ ก็มีโอกาสออก พร้อมกันนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่ stat ของ อ่าพรสวรรค์สายนี้นะฮะ โอเค ก็มี Attack นะครับ พลังโจมตี หกเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกัน เก้าเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิต สิบสามเปอร์เซ็นต์ อ่าถือว่าเราลงไปทางสาย skill แล้วยังเรายังมีเลือดที่ถึง สิบสามเปอร์เซ็นต์ def ได้ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ถือว่าโอเค อันนี้ก็มาช่วยพยุงได้เยอะขึ้นเลย แล้วพลังโจมตีก็อยู่ที่ระดับกลางๆ อ่าระดับสูงหน่อยก็ประมาณ สิบสาม สิบสอง อันนี้คือสูงสุดแล้ว สิบสี่ ประมาณนี้ แต่ถ้าพลัง ต่ำๆสุดมันก็คงจะไปอยู่ สอง สาม อย่างเงี้ย สี่ ห้า หก เจ็ด นี่ถือว่าเป็น ช่วงกลางๆ ก็ทำ damage ได้กลางๆเลย ได้จากพรสวรรค์นี้ แต่ก็ไปเน้นที่ skill นะครับสำหรับซุนจื่อ เอาไปคู่กับ Joan of Arc เพื่อให้ออก skill บ่อยๆ ขึ้นแรงขึ้นต่อไปเรื่อยๆ หรือเป็นเอเทเฟส อ่า เอเทเฟสสามารถเพิ่ม อันนี้ได้แต่ไอช่วง อ่า อี พี ที่แล้วผมไม่ได้เอาเอเทเฟสใส่ไปเพราะว่า เอเทเฟส สามารถเอามานำซุนจื่อได้อ่าแล้วก็ได้ buff จาก เป็นเป็น debuff ที่เอเทเฟสจะทำจาก skill แรกนะครับ และพรสวรรค์ของเอเทเฟสเนี่ยมันมี ฝั่ง support แล้วมันมันมัน มันสามารถใช้ได้ใช้งานได้ดีกว่า พรสวรรค์ฝั่ง skill เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอาซุนจื่อเข้าไปลองเอเทเฟสดีกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่พรสวรรค์ต่อไปกันเลยนะครับ เอาละครับ เราก็มาดูพรสวรรค์ต่อไปเลย อันนี้ก็จะเป็นราบล้วนนะฮะ เป็นสายสีแดงเลย สีแดงแบบเต็มๆเลย มาเน้นที่ตรงนี้เลยฮะ มี stack เพิ่มขึ้นสูงมาก ส่วน อ่า เราก็ยังลงมาเป็นสายกึ่ง skill ได้ด้วย แล้วก็เน้น อ่า พรสวรรค์สำคัญสำคัญตามจุดเนาะ ก็เหมือนเดิมครับ อ่า ใส่ตรงนี้ เพิ่ม อ่า ความเดือดดาล หกสิบ หน่วยหลังจากใช้ skill แล้วก็อันนี้ก็จะสำคัญด้วยเพิ่ม skill damage ได้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ลด อ่า skill damage ที่เราได้รับเนี่ย หกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เป็น damage skill เพิ่มเติม หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า ที่ไม่ได้ไปเอาไอ้ส่วนตรงนี้ เพราะว่าเราจะมาเอาฝั่งของทหารราบพรสวรรค์ของทหารราบให้มันได้ stack มาสูงๆนะฮะ อันนี้ก็เหมือนเดิมครับ ทัพต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเพิ่มพลังป้องกันถึง หกเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลือดเพิ่มขึ้น หกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ลดความเสียหายที่ได้รับลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มาตรงนี้ก็จะเพิ่ม damage ที่ทำต่อทหารม้าได้ถึง เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เหมือนเดิมการโจมตีปกติจะเพิ่มความโกรธได้ถึง เก้า หน่วยต่อครั้งนะครับ และเราก็ยังจะมาที่ตรงนี้เพื่อเป็นทางผ่านถ้า การโจมตีปกติมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะลดความเร็วการเดินทัพของเป้าหมายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สอง วิก็ slow ได้ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเวลา สอง วิก็ใช้ไล่ทัพม้าแบบม้าเป็นสาย skill ได้แบบยาวๆเลย หรือว่าเรามาสร้าง debuff อ่า แล้วก็สร้าง debuff จากพรสวรรค์นี้ได้ โดยการสาด skill ห้าเป้าหมายก็ให้โดนกลุ่มๆนั้นให้เดินช้าลงแล้วให้ อ่า เพื่อนทัพเพื่อนๆเราลงมาลุมกินโต๊ะเลยนะฮะ และมาอยู่ที่เหล่าทหารชั้นแนวหน้าก็จะเป็น stack เพิ่มทั้งหมดเลย พลังโจมตีพลังป้องกันพลังชีวิตเพิ่มขึ้นถึง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้ stack ชุดนี้พรสวรรค์นี้ของซุนจื่อเพิ่มมากขึ้น และเดินกับทหารราบได้ดีมากขึ้นแม่ทัพราบอย่างเช่นมุนดอก ริชาร์ด มาเตล อเล็กซานเดอร์ คอนสแตนติน หรือว่าต่อไปก็เป็นกวนอู ลีโอไนดัส สามารถเอามาใช้ได้ สายนี้ยังใช้ได้ กับซีซ่าด้วยนะครับ ก็เน้นเป็นทัพราบล้วน กับยอร์ออฟอาร์ก็ยังใช้ได้อยู่ ก็เพื่อทำให้ทัพของเขาหนาขึ้นหน่อย โดย โดยการพาทหารราบออกไปบน field เนาะ แต่ยังจะใช้กับ สาย skill ที่เป็นเฉพาะไม่ ไม่ค่อยได้ก็เช่น ว าย เอส จี อันนี้ก็อยากจะให้ไปเน้นตรงสาย skill มากขึ้นก่อน เพราะว่าเราจะใช้การเล่นบน field เนี่ยอีกแบบหนึ่ง ดึงเข้าดึงออก อันนี้เราจะไม่เข้าไปแช่ในวง fight มากขึ้นนะครับ ก็สำหรับพรสวรรค์สายที่สองก็จะเป็นสาย ราบล้วนและกึ่ง skill นะฮะ ก็ยังมี damage skill อยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูที่พรสวรรค์ต่อไปกันเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนผมลืมพูดถึง stack ของพรสวรรค์นี้ ก็จะเป็น นี่ครับ พลังโจมตี แปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในขั้นสูงขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วมาดูที่พลังป้องกันนี่ก็จะขึ้นสูงมากเลย เป็น สิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิตอีก สิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห เซตนี้ทำให้ซุนจือหนามาก มีหลอดเลือดที่เยอะขึ้น พลังป้องกันนี่ก็ได้รับ damage ที่เข้ามาก็ได้ลดน้อยลง และยังจะมี talent ที่ผมบอกว่ามันลดความเสียหายของทักษะได้อีก หกเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ อันนี้ก็ทำให้เท้าของซุนจืออยู่บน field ได้ดีขึ้น มี ความเร็วในการเคลื่อนที่อีก สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเค อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ว่าจะใช้เป็นทัพฐานราบล้วน แล้วก็กึ่ง skill ออกมาหน่อย ซุนจือสายนี้ก็แข็งแกร่งน่าดูเลยนะครับ โอเค เราไปดูที่พรสวรรค์ต่อไป พรสวรรค์ที่สามของซุนจือที่ผมยกมาให้ดู ในความคิดเห็นของผมนะ อันนี้ก็จะเป็นการประจำการละขึ้นมาประจำการ เราก็เน้นสองจุดนี้เลยที่ว่าให้ skill ออกไวๆขึ้นนะครับ เหมือนเดิมสาย skill จะออกมาอย่างนี้เราจะเอาหัวใจออก เพราะว่าเราจะไม่เน้น ทักษะเพิ่มเติมเนาะแล้วก็ point ไม่พอด้วยเราไปเน้นอย่างอื่นดีกว่า ทีนี้เราไปดูที่ทหารราบเราก็จะมาเน้นที่พลัง ป้องกันเหมือนเดิม สิบ โอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มพลังป้องกัน เป็น damage ที่ได้รับเนาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สอง วินาทีเลย แล้วก็อันนี้ผมจะเอา stack แค่ พลังชีวิต สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะไปลงทุนกับ สายประจำการสักหน่อยหนึ่ง มาดูที่พรสวรรค์อันนี้ครับ เมื่อขึ้นประจำการ จะ รับ รับความเสียหายน้อยลง หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลังโจมตีหอระวังภัยเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็สำหรับ ซุนจื่อที่เอาไปกันเมืองพรสวรรค์นี้ก็จะทำงานนะฮะแต่ถ้า ไม่ใช่ ขึ้นไปกันเมืองก็พรสวรรค์นี้ก็จะไม่ทำงานเพราะ ธงแท่นหรือป้อมปราการจะไม่มีหอระวังภัยนะครับ มาที่ที่จุดนี้ฮะองครักษ์ของกษัตริย์ อันนี้ก็จะเพิ่ม stack นะครับก็จะใช้ทดแทนกับตรงนี้ได้เลย พอจะได้สูงกว่าแต่ว่าไม่สามารถออก field ได้ผลนี้จะอยู่ในการประจำการเท่านั้นนะครับ ก็พลังชีวิตพลังป้องกันพลังโจมตี ของกองทหารเนี่ย เมื่อขึ้นประจำการนะครับเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีผลนะครับ เมื่อประจำการที่เมืองนะฮะ เพราะฉะนั้นอันนี้เหมาะสำหรับการกันธงกันแท่นกันป้อมปราการเลยนะครับ สายที่ซุนจื่อมาต้นเกมอยากจะเอาซุนจื่อนำก็มาที่ตรงนี้ได้ แล้วทำไมถึงไม่ไปตรงนี้เนาะก็อันนี้เป็นการ swarm เพราะซุนจื่อ สามารถมีมี skill ที่เป็น skill หมู่อยู่แล้ว ก็เดี๋ยวจะใช้ skill damage เยอะๆเข้าแลกดีกว่านะครับเพราะว่าการที่เข้าไป กันธงกันแท่นเนี่ยเราก็จะมี ทหารที่คอยเสริมตลอดเวลา damage ก็จะยังคงที่อยู่นะครับของ skill ก็จะแรงอยู่ตลอด นี่ฮะหน้าตาของ ซุนจื่อ มาดูที่ตรงนี้นะครับ ผู้บัญชาการทำหน้าที่ขึ้นประจำการนะครับจะเพิ่มความโกรธ หก หน่วยทุกครั้งเมื่อถูกโจมตีอ่าอันนี้ก็คล้ายๆกับ anti-swarm ตรงนี้แต่อันนี้ก็จะเป็นการถูกโจมตีที่เพิ่มขึ้น สมมุติเราโดนลุม อ่าลุมธงลุมเมืองอย่างเงี้ย พรสวรรค์นี้ทำงานทันทีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ stack ของพรสวรรค์นี้ กันนะฮะ เห็น stat ไหมครับอ่าพลังโจมตี สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าถือว่าน้อยนะครับเป็น เราออกมาจากทหารราบน้อยเกินไปแต่ว่าที่มันมันมี มันมีจุดนี้อ่าจุดของประจำการที่มาเพิ่มเติมให้ แต่ละส่วนเลยนะ อ่าก็ถือว่า ต้องแลกมาด้วย stack ที่น้อยแต่เราใช้ในการประจำการนะครับ พลังป้องกันยังสูงอยู่ก็คือพลังป้องกันจะเพิ่มถึง สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าสูงนะฮะพลังชีวิตก็ยัง สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่า อ่าเป็นการกันที่ได้รับความเสียหายได้ลดน้อยที่สุดแหละ ในจุดๆนี้ก็ซุนจื่อในการประจำการก็สามารถใช้ควบคู่กับอ่า แม่ทัพ skill หมู่ได้หลายตัวเหมือนกันไม่ต้องใช้ skill มากก็อย่างเช่นอ่า เมเมด อ่า วาย เอส จี เอทิเฟตอะไรพวกนี้เอามาใช้ก่อนได้นะครับ ช่วงต้นเกมกลางเกม แต่ถ้าจะใช้แบบกันแบบหนาๆเลยก็เอาอินจิมุนดอก ไม่ก็เป็น ริชาร์ด ที่ skill แรกและ skill ที่สองเต็ม ก็ยืนได้นานๆเลย มาแตวก็ใช้ได้เหมือนกัน ก็จะออกโล่บ่อยๆ ซับบ่อยๆนะฮะ อ่า อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะเอาซุนจื่อมาใช้ในการประจำการนะครับ สำหรับ ชุดสวมใส่ก็เดี๋ยวให้ไปดู ที่ อี พี สอง ของทหารราบสายฟรีนะฮะ ฝั่งทหาร แม่ทัพม่วง อี พี ที่สองนะครับ จะมีชุดทหารราบอยู่ สามเซตด้วยกันเลย เซตต้นเกมกลางเกม แล้วก็ late game ขั้นสูงไปเลยนะครับ งั้นสำหรับวันนี้สำหรับซุนจือการเจาะลึกพรสวรรค์การเล่นต่างๆ ที่จะเอามาใช้กับพรสวรรค์ต่างๆ นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ แล้วเดี๋ยว อี พี หน้าสำหรับการทำแม่ทัพก็จะเป็น แม่ทัพธนูทั้งสองคนเลยนะฮะ ก็คือแฮมันแล้วก็ คุซุโนกิ หน้าตาเขาก็จะเป็น อย่างนี้นะครับ อ่า แฮมันคุซุโนกินะครับ สำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วย กดติดตามลูกกระดิ่งให้ผมนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จะได้เห็นเป็นคนแรกๆเลย สำหรับวันนี้ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ